คาร์ล โอเค ตราบใดที่เขาหลับตา มันจะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอน สิ่งที่ฉันรู้ก็คือคนที่สืบเชื้อสายราชวงศ์จะมีดวงตาสีทอง เป็นไปไม่ได้ที่ไอรีน่าที่อยู่ในนิยายจะไม่รู้เรื่องนี้ เธอต้องรู้แน่นอนว่าแม็กนัสเป็น เสร็จแล้วครับ ไปได้แล้วคาร์ล ครับ แม็ก ลืมตาได้แล้วล่ะ เอ่อ ท่านลีอาน่า อืม งั้นข้าก็ขอตัวกลับก่อนละ เพียงแค่นี้ ท่านก็จะกลับแล้วงั้นหรือ อย่าบอกนะว่า ฮึ ฮึ ท่านลีอาน่า หลังจากที่ข้าหลับตา แล้วลืมตามาได้เพียงชั่วครู่ ว่าแล้วเชียว ข้าข้าทำอะไรผิดไปละก็ ข้าข้า นายไม่ได้ทำอะไรผิดแม็ก นี่เป็นความผิดของฉัน ไม่สิ มันเป็นความผิดของไอรีน่า วันนี้นายพักก่อนเถอะ ครับ อา งั้นค่อยเจอกัน ครับ เป็นยังไงบ้างล่ะ มันเป็นผลจากเล อย่างนั้นเองสินะ เล่ามา เลคือยาพิษสำหรับใช้ควบคุมพวกทาส ถ้าใช้ในปริมาณมากก็อาจจะทำให้คนสูญเสียความทรงจำได้ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าเจ้านั่นจะได้รับยานี้มาสามปีแล้ว แต่ก็ถือว่าสุขภาพเจ้านั่นดีเลยทีเดียว แต่ก็เหมือนกับยังมีบางอย่างที่ข้ายังหาไม่ได้ ยาถอนพิษ ถ้าหากว่าลดปริมาณเลลงเรื่อยๆ ยาพิษที่อยู่ในร่างกายเจ้านั่นก็อาจจะหมดภายในครึ่งปีครับ คงจะไม่มียาตัวไหนที่ถอนพิษได้ดีที่สุดหรอกครับ และถ้าพิษในร่างกายเจ้านั่นลดลงจนหมด ความทรงจำก็อาจจะกลับมาได้ครับ ฉันหวังว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับแม็กนัสนะ เพราะความจริงแล้วเขาก็เก่งพอที่จะหนีไปได้อยู่แล้วด้วยซ้ำ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น เจ้าจงไปหายาถอนพิษมาให้ข้าซะ ไม่ว่าข้าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ข้าก็ยอม ครับ คุณหนู เข้าใจแล้วก็ดี ฉันจะให้ทองห้าสิบบากับเจ้า ถ้าเจ้านั่นอาการดีขึ้น แต่จะต้องไม่มีใครรู้เรื่องนี้เป็นอันขาด ถ้ามีใครรู้เรื่องนี้เข้าละก็ ฉันจะให้อนาคตของแกเต็มไปด้วยความน่ากลัวเลยล่ะ ผมจะไม่เอ่ยปากบอกใครแน่ครับ งั้นเจ้าก็จงไปหาวิธีมาซะ ข้าไปก่อน ฮึ่ม นี่มันยากชะมัด เมื่อกี้เสียงของข้ามันจะน่ากลัวอยู่ไหมนะ ฉันจะต้องพูดยังไงดีล่ะ นี่มันไม่ใช่สำเนียงของฉันเลย เมื่อกี้ คงเป็นปกติสินะ เอาหัวมาถูกับมือฉันแบบนั้น แก้มของนายมันช่าง ฉันคิดไม่ออกเลยว่าอนาคตฉันจะทำยังไงต่อ หรือแค่ถอนพิษให้นายก็แค่นั้น ถ้าหากฉันหาวิธีถอนพิษให้นายสำเร็จแล้วละก็ นับจากนี้อีกสองปีฉันก็คงต้องส่งเขากลับไปที่พระราชวัง หลังจากนั้น ตรงไปยังคฤหาสน์เลยไหมครับคุณหนู เอายังไงดีล่ะ ครับ ไม่ล่ะ ไปที่โบสถ์